เบาๆแล้วมาทาที่ตาพี่สายรุ้ง
วันนี้ฉันเป็นช่างแต่งหน้าให้พี่สายรุ้งมาค่ะ อัปเดตความน่ารักของอ้วงนะคะทุกคนน้องอัญญายินของแม่ทิพย์ค่ะ
เอาไหน
เอาสีอ่อนๆก่อน เอาสีอ่อนๆใช้อันนี้ สีชมพูที่อ่อนที่สุด สีพิงค์ที่อ่อนที่สุดเลย อ่อนที่สุดคืออันไหน
นี้
อันนั้นอ่อนที่สุดใช่ แต่ว่าไม่เอา glitter เอาแค่นี้ เบาๆแล้วมาทาที่ตาพี่สายรุ้ง
จะรอดไหมเนี่ย เอ้ยทาจริง
ถ้าแค่ตาอันเนี้ยแค่ตาแบบนี้ ดูด้วยสิ ดูด้วย makeup artist look at my eyes look at my eyes look okay
เครดิตความน่ารักของคุณ makeup artist by พี่สายรุ้งและพี่สายน้ำนะคะ เราจะปิดท้ายคลิปนี้ความน่ารักนะคะ
สีแดง
ของน้องอัญญายินกับหน้าโบของเขาค่ะทุกคนเรียกว่าน่ารักสุดๆเลยนะคะ
อ่ะขึ้นไป นั่ง
เอา
อะไรอีก
กดเร็วกดสีแดงหยุด